เรื่องของการควบรวม อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน ก็คือ True กับ ดี แท็ก นี่แหละ แล้วก็ทำให้ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ผมก็ยังเห็นโพสต์จากบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ใน Facebook นะฮะว่าเฮ้ยรู้สึกอินเทอร์เน็ตมันแย่ลงทั้งๆที่จ่ายค่าบริการเท่าเดิม บางคนบอกว่าไม่รู้มีค่าอะไรเพิ่มมาอีก ไอ้โปรโมชั่นแพ็กเกจถูกๆที่เคยใช้ก็หายไปอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะเออมันก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ จนทำให้กสทชนี่ก็อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องเรียกผู้บริหารมาสอบถามข้อเท็จจริงแล้ว ประเด็นนี้ทางก้าวไกลมองไว้ยังไงจับตาดูไว้ยังไงฮะ
อ๋อ ก็จับตาดูมาโดยตลอดนะคะแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราเจอก็คือว่ามันมีความร้าวฉานภายในองค์กรเนาะ
อืม
ก็คือ บอร์ดเนี่ยมีหน้าที่ที่จะมีมติใช่ไหมคะ ตอนนั้นที่เราก็รับรู้กันว่ามีมติแค่รับทราบไม่ยอมบอกว่า
ครับ อืม อาใช่ครับ
เรามีอำนาจที่จะอนุมัติอนุญาตใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความเห็นชอบกับตัวเงื่อนไขนะคะ วันนี้ ทาง สำนักงานก็บอกว่ามี สิบเก้า ข้อจริงๆเรานับได้ประมาณ ยี่สิบ ข้อนะ
ครับ
<laughs> แล้วก็แล้วก็ส่วนคนที่จะเอาไป implement คนที่จะไปบังคับใช้คือสำนักงานเนาะตัวออฟฟิศ
อืม
นะคะมีหน้าที่เอาเอามติที่เป็นมาตรการต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ ที่จะต้องลดราคาที่จะต้องคงคุณภาพอะไรเนี่ยมาให้สำนักงานเนี่ยเป็นคนไปบังคับใช้
ครับ
นะคะเมื่อสักประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวว่ามีบอร์ดกสทช.สี่ คน
ใช่ครับ
ทำหนังสือถึงประธานบอกว่าเมื่อไหร่จะบรรจุวาระเรื่องเรื่องของการผลกระทบของการควบรวมสักที
เนี่ย อืม
อ่ะเราน่าแปลกใจไหมว่าอยู่ดีๆทำไมเขาไม่คุยกันเขาเป็นบอร์ดด้วยกันเขาทำงาน full time เขาอยู่ในกสทช.ด้วยกันมาตลอดทำไมไม่นี่สักทีเพราะว่าก็ต้องบอกว่าเพราะว่าตัววาระการประชุมเนี่ยมันเป็นอำนาจเด็ดขาดของทาง
<chuckles> เขาก็อยู่ในกสทชอะเออ อา
ประธาน
ประธานครับ
ซึ่งประธานเนี่ยก็ได้รับการชงขึ้นมาจากสำนักงานซึ่งสำนักงานที่ปล่อยเกียร์ว่างอยู่ยังไม่ยอมทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำในเรื่องของการบังคับใช้เนี่ย
อืม ครับ
ก็เลยไม่ชงเรื่องนี้ให้ประธาน
อืม
แล้วประธานก็แล้วบอร์ดที่เหลือที่เขารู้สึกว่าไม่ได้ละคนด่าคนเวลาคนด่าเขาไม่ด่าสำนักงานเขาด่ากสทช.เขาก็เริ่มเป็นเดือดเป็นร้อนแล้วก็ต้องทำเมโมไปให้ประธานอีกทีหนึ่งเนี่ย
อือๆๆๆอา ใช่ อา อ๋อ
อันนี้มันก็เริ่มเห็นแล้วว่าโหประธานเองก็อ่านรวบไว้อยู่คนเดียวจนแบบ
อืม
บอร์ดต้องมาร้องผ่านสื่อบอร์ดที่เหลือต้องมาร้องผ่านสื่อว่าทำไมไม่ดูเรื่องนี้สักที
ครับ อืม
ส่วนสำนักงานก็เกียร์ว่างมากๆนะคะไม่ยอมทำอะไรเลย โดนโดนมีคนมา complain เรื่องนี้เนี่ยผ่านสื่อกันสักระยะหนึ่งแล้วก็ยังไม่พูดอะไรปล่อยให้มีแต่ตัวบริษัทออกมาแก้ต่างด้วยตัวเองแทนที่จะออกมาอ่าแบบยืดอกมาปกป้องคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคถูกไหมคะแต่ว่าวันนี้ก็มาแล้วในที่สุด <laughs> วันนี้ก็มาแล้วในที่สุดซึ่งดิฉันแยกไม่ออกว่าไหนเอ่ออันไหนทางฝั่ง
ครับ อืมๆๆครับ อืม ครับ อามาแล้วครับ
True ดี แท็ก พูดอันไหนทางฝั่งกสทช.
ทำไมครับ <laughs>
ทางสำนักงานพูดพูดเหมือนกันเลยนะคะพูดยืนยันว่าอ๋อราคาเนี่ยลดลงแล้ว
อา
อืม สิบสองเปอร์เซ็นต์เอ่อคุณภาพก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยเขาลดแค่เสา
อาใช่ๆๆ อาๆๆ
แต่ว่าเขาไม่ได้ลดสถานีฐานหรือว่า cell site นะคะ
อา ครับ พูดเหมือนกันเลย
อืมแถมว่าคนก็ถามว่าอ้าวโปรเนี่ยมันหายไปโปรโปรถูกมันหายไปแล้วโดนบังคับเปลี่ยนเป็นโปรแพงอัตโนมัติเลย
อาโปรถูกๆอา โปรที่แพงขึ้นครับ อืม
ก็ยังแก้ต่างแทนบอกว่าเฮ้ยเขามีโปรลับ <laughs> เขามีโปรลับไงแต่ว่าคุณต้องถามเขาเขาจะไม่บอกใคร
ซึ่ง ซึ่งไอ้โปรลับเนี่ย ผม ผมขอพูดเลยนะ
เออ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมเนี่ยเคยใช้บริการ ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ค่ะ
ใช้มานานมาก แล้วผมก็เสียตังค์แพงมาก แพง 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 แพงมาตลอดเลย จนวันหนึ่งจู่ๆเนี่ยผมจะย้ายค่าย
อืม
วันดีคืนดีบอกคุณชัยนนท์เรามีโปรลับมาเสนอ ผมก็เอ้า
ทำไมไม่รีบบอกกันตอนนั้น
แล้วเออก็ใช้มาตั้งนาน แล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้ ตอนที่เราจะย้ายหนี
ใช
ผมก็คิดในใจ
่
เอ้า แล้วงี้ประชาชนทั่วไป เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้โปรลับหรือ
อืม
อ่ะอันนี้มัน มัน มันก็ควรจะต้องเป็นสิทธิ์ที่ผู้บริโภคควรจะทราบทุกคนหรือเปล่า
ถูกค่ะแล้วก็ด้วยความที่โปรลับเนี่ยมันไม่มีไม่มีใครรู้จริงๆเนี่ยสุดแล้วก็ตอนนี้มันไปถึงขั้นที่ว่าไม่มีแล้วโปรลับนะตอนนี้ที่ที่เราได้รับการร้องเรียนมาเนี่ยก็คือว่าไม่มีอีกต่อไปแล้วโปรลับอยู่ดีๆก็ส่ง
อืม อ๋อ อ๋อ
เอส เอ็ม เอสมาบอกว่า
หมดแล้วนะ
โปรหมดแล้วนะฉันจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ให้เธอเลยอัตโนมัติในวันที่เท่านี้
อ๋อ เปลี่ยนเลยแล้วก็แพงขึ้นด้วย
เปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็แพงขึ้นเลยนะคะแต่ว่าโอเคถ้าเกิดยังโทรไปแล้วหรือแล้วหรือกับ
อ๋อ
call center สักพักก็อาจจะได้มาบางคนบอกว่าไปที่สาขาใกล้บ้านแล้วก็ยังไม่ได้ต้องไปที่สาขาที่ใหญ่กว่าเดิมถึงจะได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเอ่อความยากง่ายของการที่จะได้มาซึ่งโปรลับราคาถูกเนี่ยมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันทำให้เราสงสัยนะคะเวลาที่เขาบอกว่าเขาส่งแพ็กเกจมาเอ่อแล้วก็เพื่อที่จะมาคำนวณราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักใช่ไหมว่าแพ็กเกจที่คนใช้เยอะ
อ๋อ อืม ครับ อืม
อ่าก็จะก็จะได้น้ำหนักเยอะแพ็กเกจที่คนใช้น้อยก็จะน้ำหนักรองลงมาเนี่ยพอมันมีโปรลับออกมาเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้เราสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้โปรลับนี่มันมีคนใช้จริงหรือเปล่านะคะทำไมถึงตัวเลขมันถึงได้ออกมาว่าราคามันลดลงไป
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่สิ่งที่เราเจอก็คือว่าเราต้องจ่ายแพงขึ้น
อืม มันแพงขึ้นอืม
นะคะหรือว่า จะจ่ายลดลงนิดหน่อยแต่ว่าค่าโทรจำนวนนาทีหรือว่าเอ๊ะจำนวนนาทีหรือว่าจำนวนเน็ตเนี่ยก็ได้ลดลงอย่างนี้เป็นต้นมันก็ควรจะต้องแพงขึ้น
อืม
มันก็เลยมีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะมีการใส่แพ็กเกจฟรีอะไรต่างๆเนี่ยยัดเข้ามา
ครับ
ในในแพ็กเกจที่เอามาส่งกสทช.
อ
อาจจะเป็นแพ็กืเกจอย่างชุดอย่างคุณออฟอาจจะใช้อยู่เดือนละประมาณสิบกิกเขาบอกว่าเอาไปเลยสามสิบกิกฟรีแต่ว่าเขาก็เห็นแล้วว่าทุกๆเดือนเนี่ยคุณออฟใช้ประมาณแปดกิก
ม ครับ ใช้ไม่ถึงหรอก
ใช้ไม่ถึงแต่ว่าพอหารเฉลี่ยออกมาแล้วก็เหลือแค่กิกละไม่กี่บาทอย่างนี้เป็นต้น
เออ อ๋อ
อันนี้มันก็เป็นเป็นทริคที่ทำให้ ตัวราคาเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าถูกลงแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ไงมันไม่ได้เป็นแพ็กเกจตามจำนวนที่ใช้งานจริงแต่ว่าเป็นตามจำนวนที่เขาให้ฟรีอย่างนี้เป็นต้น
ดูถูกอยู่ อา อาๆๆ อืมอัน
อันนี้ก็เป็นทริค
อา
ที่
ๆ ๆ
สุดท้ายเราก็ต้องเรียกร้องใช่ไหมว่าโปรลับอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันควรจะหมดไปได้แล้ว มันควรจะต้องเป็นโชว์อยู่ในหน้าหน้าสาธารณะได้แล้วว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรให้เราได้เลือกบ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ดูจะไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคแล้วมันก็ต้องอาศัยการเจรจา
อืม ครับ อืม การคุยเออ
อย่างหนักหน่วงเออหรือว่าต้องไปที่สาขามันเกิดต้นทุนมหาศาลกับทางผู้บริโภคอ่ะแล้วก็เราคิดว่าโปรลับมันหายหายไปเยอะเหมือนกัน
ครับ
<laughs> แล้วก็ทำให้เราต้องจ่าย
อืม
แพงขึ้น
ครับ
นะคะโดยเฉพาะโปรที่มันถูกที่สุดนะคะแต่ว่าโหทางเลขาทางรักษาการเลขานี่ก็ออกมายืนยันหนักแน่นว่าสองเก้าเก้ายังมีอยู่
อ๋อ
นะคะแต่ว่าทางเราเองเนี่ยไปดูในเว็บแล้วไม่มี
ไม่มี อา
ค่ะ
อะ อันนี้ผมขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับ เมื่อกี้ที่ เอ่อ เป็นเรื่องของการที่ไม่ทำอะไร
ค่ะ
เรื่องของเกียร์ว่างของทาง กสทช เอ่อ กสทช. อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าชาวบ้านฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆ กสทช. อันนี้ด้วยความเคารพจากใจนะครับ หน้าที่เนี่ยไม่ได้เยอะ หน้าที่ก็เฉพาะเจาะจงอยู่แล้วว่าทำเรื่องอะไรบ้าง พอพูดแบบนี้ชาวบ้านก็จะถามมาอีกว่า แล้วทำไมถึงเกียร์ว่าง ทำไมถึงไม่ทำ ทำไมถึงไม่จัดการ ถ้าให้คุณไหมลองเดา ทำไมเขาอยู่นิ่งๆฮะก่อนหน้านี้
อือหือพูดได้ไหมคะ
<laughs> เอาเท่าที่ได้
เอาเท่าที่ได้นะคะก็มันมีแววมาตั้งแต่ตอนที่จะควบรวมกันแล้วนะคะอันนี้ให้ความเป็นธรรมนะมันมีทั้งอย่าอย่าลืมว่ามีทั้งบอร์ดมีทั้งสำนักงาน
ครับ อาๆอา ๆ ๆใช่ครับ
นะตัวประสบการณ์ที่ฉันเคยไปอยู่นั่งกรรมาธิการไอ้ควบรวม True ดี แท็ก เนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทางฝั่งสำนักงานเนี่ยเขาอยากให้มีเกิดมีการควบรวม
อืม
นะคะเขาพยายามที่จะหว่านล้อมชักแม่น้ำทั้งทั้งสิบให้ให้เกิดการควบรวมอยู่แล้วตัวสำนักงาน
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าพอควบรวมเสร็จแล้วเนี่ยฝ่ายสำนักงานที่จะต้องเป็นคนบังคับใช้ไอ้มาตรการต่างๆนะคะก็อาจจะไม่ได้ ขึงขัง
อืม
นะเข้มงวดแล้วก็พยายามที่จะทำให้ทางฝั่งภาคเอกชนเนี่ยทำตามเขาก็ดูว่าเหมือนจะมีข้ออ้างว่าทำไมภาคเอกชนไม่ทำตามไปซะหมดทุกเรื่องนะคะแม้แต่เรื่องง่ายๆอย่างเช่นการตั้งที่ปรึกษาอิสระเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องแพ็กเกจกับราคาแล้วก็จำนวนคนใช้เนี่ยโอ้โหเราอยู่นอกวงการเนี่ยมันยากมากที่จะที่จะตรวจสอบว่ามันถูกต้องหรือเปล่ามันต้องจำเป็นที่จะต้องมีที่ปรึกษาอิสระขึ้นมาที่จะตรวจสูตรที่จะมา
ครับ อืม ครับ
verify ว่าตัวเลขจำนวนคนมาใช้เนี่ยมันมีจริงไหมมันเยอะขนาดนั้นไหมแพ็กเกจข้างซ้ายที่บอกว่า มีโปรลับมียัดแพ็กเกจฟรีอะไรต่างๆเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยมันต้องมีที่ปรึกษาอิสระนะคะแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้นี่ก็ยังไม่มีการตั้งเลยนะคะตอนนี้ทางรักษาการเลขาสำนักงานเนี่ยก็ออกมาพูดว่าเนี่ยจริงๆเขาตั้งมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าคณะอนุเนี่ยเปลี่ยน
อืม อืม
ที โอ อาร์ ไปมาเขาเลยไม่ได้จ้างสักทีตั้งแต่ห้าเมษายนจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ก็คือพฤศจิกาธันวาแล้วเนี่ยเออก็คือ
ธันวาแล้วครับ
แปด เดือนแล้วยังไม่ได้ตั้งอย่างเงี้ยดิฉันก็คิดว่าอันนี้มันก็เกิดการย่อหย่อนทั้งนั้นที่มันควรจะต้องแล้วเสร็จหลังควบรวม
อืม อื
ไปภายใน หกสิบถึงเก้าสิบ
ม ๆ ๆ
วันดิฉันจำไม่แม่น
ครับ
เออมันควรจะต้องเป็นสิ่งที่มันจะต้องเสร็จไปแล้วอะเออดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเอ่อทำให้ชวนอดคิดไม่ได้ว่าสำนักงานเนี่ยอาจจะปันใจ
อืมๆ อื
เอ่อจะไม่ได้แบบว่าทำเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคสักเท่าไหร่นะคะ
มอืม ๆ ครับ ครับ
หรือบางเรื่องเนี่ยมันควรจะต้องทำเสร็จตั้งแต่ก่อนการควบรวมเนาะ
อืม อา ใช่ครับ
เอออย่างเช่นเอ่อคุณคุณออฟรู้จัก
อา
เอ็ม วี เอ็น โอ ไหมมันก็คือเป็นเคัรือข่ายเสมือนเนาะบางคนอาจจะเคยใช้ซิมเพนกวิน
คร บๆอืม อืม
ซิม iMobile ดิฉันเองใช้ซิมฟินโมบายนะคะเอ่อซึ่งในในตัวมาตรการเนี่ยบอกชัดเจนว่าทาง
อา ครับ
True ดี แท็ก เนี่ยต้องตั้งหน่วยธุรกิจขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับการให้บริการ เอ็ม วี เอ็น โอ แล้วก็ต้องเอ่อกักเครือข่ายไอ้กักตัวสัญญาณเอาไว้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มีคนมาเช่าใช้ไปทำเครือข่ายเสมือนหรือว่า เอ็ม วี เอ็น โอ
ครับ
จนถึงจนถึงทุกวันนี้ก็คือก็ยังไม่มีก็ยังไม่มีเจ้าใหม่มาให้ให้เราใช้ถูกไหม
วันนี้ อ๋อ ใช่ๆ ๆ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็
อืม
ถ้าไม่เรียกว่าหละหลวมละเลยเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะคะ
ครับ อืม ๆ ณ ตอนนี้ผมเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมนะครับ บอกว่า เอ่อ เป็นกันทุกเจ้าค่ะ บางคนพิมพ์มาอย่างนี้นะครับ บางท่านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยรายเดือน หนึ่งพันเก้าสิบเก้า จู่ๆปรับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
นะฮะ บางท่านนี่บอกว่า เอ่อ รีวิวจากผู้ใช้จริงนะฮะ บางที เอ่อ บางท่านนี่บอกว่าโปรลับหายไปแล้ว เมื่อก่อน สองร้อย ใช้ได้ไม่จำกัดตอนนี้ไม่มีนะฮะ บางท่านนี่บอกว่าโปรลับใช้มาหลายปี สองร้อย เน็ตไม่อั้น ทุกวันนี้ไม่มี
อืม
นะฮะ เน็ตหมุนอย่างกับไซโคลน ผู้ชมพิมพ์มา
เห็นภาพมากใช่แล้วมันใช่เลยว่ามันไม่ใช่แค่เจ้าที่ควบรวมแต่อย่างเดียวนะคะอีกเจ้าหนึ่งก็เลยได้ประโยชน์ไปด้วยเพราะว่า
ครับ อ่า
ไม่ต้องมีแล้วสงครามราคาอันนี้ไม่ใช่คำพูดของดิฉันเองแต่ว่าเป็นคำพูดของโบรกเกอร์เวลามาเชียร์ให้ซื้อหุ้น
ครับ ฮะ
เขาก็จะพูดเลยว่าอ๋อตอนนี้ธุรกิจโทรคมนาคมนะครับกำไรในอนาคตเนี่ยจะดีมากนะครับพี่ซื้อเลยครับพี่
อ่า <laughs> ก็มันมีอยู่แค่นี้อะ
<laughs> ซื้อตัวนี้ได้เลยเพราะสงครามราคาได้จบสิ้นแล้วเขาพูดอย่างนี้เลย
แล้วที่คนมาแชร์ไงฮะว่าโปรตอนนี้ทุกเจ้าเหมือนกันหมด
ถูกเขาไม่ต้องแข่งกันแล้วไงใช่ไหมคุณภาพก็ไม่ได้ต่างกันนะเอ่อ
อื ม ครับ
call center ก็รอเริ่มรอนานพอๆกันละ <laughs> นี่เรายังไม่ต้องยังไม่ต้องพูดถึงเน็ตบ้านนะคะซึ่งที่เพิ่งเพิ่งควบรวมกันไป
<laughs> ครับ อ่าใช่
นะคะก็เริ่มมีแววแล้วบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยค่าติดตั้งจะเริ่มคิดเงิน
ครับ อ
ค่าเราเตอร์จะอาจจะไม่ฟรีนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะคะเราก็จะ
ืม ครับ
ติดตามด้วยนะคะทางคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยโดยดร.สิทธิพลเนี่ยก็แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาติดตามเรื่องนี้โดยเฉพาะละดิฉันเป็นประธานเองเดี๋ยวจะ
ครับ
คอยติดตามแล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคคนไทยทุกคนค่ะ
อา ครับ อ่ะต้องฝากด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเอ่อประชาชนคนไทยอำนาจในการต่อรองนี่น้อยเหลือเกินสำหรับเรื่องราวในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์นะฮะ
ค่ะ